เอาไม่แน่ไม่นอนตรงนี้แล้วไม่ต้องชนะทีมงานของสามมังกรพยายามฉีกหนีทีมงานสามมังกรแบบนี้อันเดียวมาไทยกันหนีหนีด้วยกันหนีด้วยกันสู้กันไปสู้กันไปจ้า เอาแล้วต่างคนต่างสู้ต่างคนต่างแข่งบอกว่าเฮ้ยสามมังกรบอกว่าสับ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 ไปพายสับไปพายสับไปพายอันยาอันจะไปไหนอันจะไปไหนกระชากกระชากกระชากกระแม่สีทอง ไม่ทัน เอาละเว้ย
ไปเนี่ยจะมองไปไหนมาไปเนี่ยจะว่าวันนั้นมาไปเนี่ยเขาต้องไปน้ำกันต้องไปน้ำกันว่าแล้วว่าแล้วตะกอนสิรุ่นบ่รุ่นตะกอนสิรุ่นบ่รุ่นในเมื่อตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วไวไวว่าจะไหนไวไวว่าจะไหนในเมื่อตอนนี้สาวสกอนสาวสกอนเห็นแล้วมังกรเห็นแล้วเอาละเว้ยพี่น้องไปแน่มาดอนมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาสาวสกอนหนีแล้วสาวสกอนหนีแล้วมามาไวไวหนีแล้วไวไวหนีบ่อื่นหนีบ่อื่นว่าหนีบ่ว่ามังกรหนีมังกรหนีไวไวมังกรไวไว
มังกรไวไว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 มังกรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้หรือไม่ได้ก็ต้องถามใจถามใจทีมงานของเพชรจากคำลองน้ำที่สุดก็ถือว่าสีสันสีสวยร่องสีขยี้ใจร่องสีขยี้ใจไหลดีเอาเว้ยถือว่าดูสิว่าทีมงานของเพชรจากคำเพชรจากคำจะเกิดประจบประจบทีมงานของสิงห์บางพนอนกอดคอกันเข้ารอบได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ขณะนี้สิงห์บางพนอนและช่างหลังหรือว่าโค้ชหลักสิงห์บางพนอนจากอำเภอจากอำเภอหรือว่าจากจังหวัดสิงห์บุรีใส่เสื้อใส่เสื้อสีเขียวทองอ่อนกระชากไปผายบอกว่าเฮ้ยหนีเว้ยหนีเว้ยหนีเว้ยนี่กับเพชรดันเพชรดันครับเพชรดันครับเพชรดันครับผู้เอกพลโสมาบอกว่าใครแบบนี้ใครแบบนี้ใครแบบนี้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนตัวในนามของเรือในนามของเรือยอดผู้หลวงจะตามทันหรือไม่ทัน
เอาแล้วครับทันไม่ทันต้องดูช่วงท้ายปลายแป้ครับมาดูสิว่ามาดูสิว่ายอดบัวหลวงกับเพชรยาครับใครจะขับใครใครจะขับใครเข้าไปที่สองแต่ดูไปดูมาเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์บางพนอนไวไว ไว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 ว่าแล้วว่าแล้วสิงห์บางพนอนแป้งกับปุ้ยร่วมกันมันกว่าเที่ยวนี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้ในเมื่อในเมื่อยอดบัวหลวงยอดบัวหลวงบอกว่าเริ่มมีเริ่มจี้มาเริ่มจี้มาบอกว่ากระชับกระชากไปผ่านเกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงนั่นก็คือนั่นก็คือเทพสิริชัยเทพสิริชัยฉีกหนีแล้ว เอาละเว้ยเทพสิริชัยฉีกหนีแล้วอันฉีกหนีแล้วลูกเดินก็เดินดีซะเหลือเกินเดินดีซะเหลือเกินสายหนีสายแหลกแซงหนีออกมาสายแหลกแซงหนีมาดูมาดูทีมงานของเพชรด่านคำเพชรด่านคำถือว่าลำน้ำสีลังไหลน้ำไหลดีน้ำไหลดีมาดูที่ว่าเพชรด่านคำเพชรด่านคำจะไล่ไล่ทีมงานสิงห์บางพนอนสิงห์บางพนอนได้ หรือไม่ได้
ไม่ได้ระยะสุดท้ายไปทุนชลมุนวุ่นวายแน่นอนเอา ละเว้ยสุดหล่อมากกว่าไม่พอเนี่ยสุดหล่อมากกว่าไม่พอไม่ไงครับแป๊ะแป๊ะบอกกุ้ยแป๊ะบอกกุ้ยกุ้ยกุ้ยนอนเพื่อนไม่บอกว่าทีมงานเบ๊นะครับทีนี้เลยทีนี้เลยทีนี้ดูสิว่าดูสิว่าจังหวัดทีมงานทีนี้จะไม่มีทีมครับตอนนี้เสื้อเหลืองๆไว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 ก็ไวเหมือนชื่อไวเหมือนชื่อทีนี้มาทีนี้มาดูสิว่าทีมงานยอดบัวหลวงโอ้ที่นั่งระวังระวัง
เอาละครับตกที่นั่งลำบากไม่ธรรมดาแล้วก็ที่นั่งของเคยฮันนี่กองเพชรเอ๋ยเพชรดังคำเพชรดังคำเพชรดังคำครับก็ฮึดสู้ฮึดสู้เทพสิริชัยบังอามาดันจะดีอาจจะดีอาจจะดีเพชรดังคำดังคำจับแล้วจับแล้ว
เอาแล้วครับถ้าขยับขยับไม่พายมาแบบนี้ก็สบายอกสบายใจนั่นก็คือนั่นก็คือสิงห์บางพนอนครับจึงสโตโยกไปผายเดี๋ยวนึกเดี๋ยวนึกเดี๋ยวนึกวางเครื่องมาดีก็กระโจนพุ่งพรวดเข้าเส้นชัย
ร่องน้ำที่สี่ก็ได้ที่สอง
ครับขออนุญาตขอบคุณมากๆครับเรือทั้งสามลำ ครับเดี๋ยวนี้มีเรือครับทำการแข่งขันอยู่สามลำร่องน้ำที่สองฝั่งประเทศไทยนั่นก็คือเรือยอดบัวหลวง ของพี่น้องชาวบ้านบัวตำบลลุงขวางครับ ร่องน้ำที่สองนั่นก็คือเทพศิริชัยสิงห์บางพนอนไว วัดสิริพุทธารามครับเรือแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว ร่องน้ำที่สี่ นั่นก็คือทีมงานเขยเซกอง เพชรดังคำครับสปป.ลาว เดี๋ยวรอสรุปผลการแข่งขันก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนเสมอไปเพราะว่า ในการแข่งขันนั้นจะเอากติกาของสนามเป็นหลักนะครับ ครับเรือที่มาอันดับหนึ่งหรือว่าได้รับชัยชนะ ได้ที่หนึ่งนั่นก็คือ เรือเทพสิริชัยสิงห์บางพนอนไวไว เรือที่ เข้ามาเป็นอันดับที่สองนั่นก็คือเรือเพชรด่านคำ เรือที่เข้ามาเป็นลำดับที่สามนั่นก็คือเรือยอดบัวหลวงครับพี่น้อง
Ladies and gentlemen, we will give a big thumb to เทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวไว And the second is เพชรจากคำเซกองลาว พี ดี อาร์ And the third is ยอดบัวหลวงปะทัววิลเลจนครพนม Province. Thank you. พี่น้องพี่น้องพี่น้องทั้งหลาย รักษาแชมป์ไว้ได้อย่างดีเลยนะคะ เทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวไวจากวัดสิริพุทธารามนครพนมของเราเองนะคะ ตามมาด้วยเพชรด่านคำเซกองสปปลาว และปิดสุดท้ายด้วยยอดบัวหลวงบ้านบัวของเรานครพนมบอกเป็นยังบ่ต้องเสียใจนะคะ ให้มาใหม่ปีหน้านะคะ โดย ขอขอบใจท่านดอนคำแสงดาวงศ์รองประธานคณะกรรมการปกครองเมืองท่าแขกท่านปริญญาเอกบุญปอนทองสุวรรณราชรองหัวหน้าแผนกศึกษาธิการและกีฬาแขวงท่านจันทพรทองคำจันทร์